เขาไม่มีใครเขาทำได้หรอกมาทำน้ำยากับเราเขาไม่เป็นกันเรา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเยมด พาดู channal วันนี้นะคะเยมดก็จะมาลงคลิป เลขเด่นของวันที่ สิบหก นะ สิบหก ตุลา สองห้าหกห้า ให้เพื่อนๆไว้ดูเล่นๆนะคะ สนุกสนาน อย่าจริงจังนะคะ ตัวเลขเยมดก็ได้ลงในคลิปบนกระดานไว้ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เพื่อนๆก็ ลองดู เอาไว้เผื่อเป็นทางเลือก ยายมดยังพูดย้ำอยู่นะคะว่าไม่รับประกันความแม่นยำนะคะ ตัวเลขนี้ก็จะเป็นไปตาม วันเดือนปี เวลาที่หวยรัฐบาลออกนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ชอบเลขไหน นะคะก็ลองเล็งเป็นแนวทาง เอาไว้ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภของรัฐบาลดูนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ